ครับ สวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับ วันนี้พามาชมอีกหนึ่งแปลงที่ต้องการที่จะขาย พื้นที่ตรงนี้อยู่ตำบลเนินหอม เนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ ในอำเภอเมืองนี้จะมีโนนห้อมกับเนินหอมนะฮะ แต่ตรงนี้อยู่ตำบลเนินหอม นะฮะ อันนี้คือสภาพทางเข้าที่ดินที่ต้องการที่จะขาย เป็นทางลูกรังสลับกับดินเดิมๆนะฮะ เข้ามาจากถนนหมายเลขสามศูนย์เจ็ดเจ็ด ประมาณสามร้อยเมตรเท่านั้นนะฮะ ถนนหมายเลขสามศูนย์เจ็ดเจ็ดนี้เป็นเส้นทางขึ้น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะ จากตรงนี้ไปด่านเขาใหญ่ก็ประมาณ ระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะฮะ อันนี้เป็นสภาพทางเข้าเดี๋ยวธาราพาเข้าไปชมพื้นที่ที่ต้องการที่จะขายนะฮะ ตรงนี้แปลงนี้ แปลงข้างๆนี้ก็ทำเป็นลักษณะสไตล์โคกหนองนานะฮะ มีบ่อน้ำแล้วก็ปลูกผัก ปลูกต้นไม้เนี่ยฮะ แปลงข้างๆนะธาราให้ดูนะฮะ นี่ที่เรามองเห็นอยู่นี่ต้นประดู่นะฮะ เนี่ยต้นประดู่ขนาดใหญ่ อันนี้เป็นแปลงข้างๆนะฮะ เดี๋ยวธาราพาเข้าไปชม แปลงที่ต้องการที่จะขายเนี่ย นี่แนวเขตนะฮะ อันนี้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ตอนนี้เรา ทำรางวัดสอบเขตอะไรเรียบร้อยใหม่หมดนะฮะ ก็ ทางนี้ประมาณ ห้าเมตรนะฮะ ตรงนี้ สี่หรือห้าเมตรประมาณโดยประมาณนะฮะ ทาราลอง ประมาณสี่เมตรนะฮะ สี่เมตร สี่เมตร เพราะว่ารถคันนึงประมาณ สองจุดห้า แล้วก็ข้างๆเอานะฮะ อันนี้ ด้วยระยะ ประมาณนะฮะ นี่แนวเขตนะเพิ่งสอบเขตไป เพื่อที่จะแบ่งทางออกนะฮะ หักทางออก นี่ครับหมุดยังใหม่ เอี่ยมอยู่เลยนะฮะตรงนี้ นี่หลักหมุด แปดเจ็ดเก้าแปดนะฮะปราจีนบุรี แปลงนี้จะเป็นลักษณะถุงเงินนะฮะ ด้านหน้าติดถนนเนี่ยจะเป็น ที่แคบนะครับ และก็จะกว้างออกด้านท้ายแปลงนะฮะ ที่ถุงเงินนี้ตามหลัก อะไร <laughs> ตามหลักแล้วนะฮะ จะเป็นที่เก็บเงินได้อยู่ดีนะครับ หาเงินมาแล้วก็เข้าอย่างเดียวนะฮะออกยากนะครับ มีเงินเป็นถุงเลยนะครับเหมือนลักษณะถุงเงินนะฮะ เนี่ยครับแปลงนี้เลย แปลงทุ่งนาตรงนี้เลยนะฮะ ตอนนี้ปลูกข้าว เต็มแปลง อยู่ใกล้ๆกับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะตรงนี้ ประมาณ เจ็ดกิโลเมตรก็ถึงด่านทางขึ้น เขาใหญ่แล้วนะครับไปท่องเที่ยว ที่เขาใหญ่ฤดูหนาวนี่ฮะปลายฝนต้นหนาว กางเต็นท์นะฮะตรงนั้นนักท่องเที่ยวคึกคักมากนะครับ ตรงนี้เนื้อที่ทั้งหมดนะครับหกไร่หนึ่งงานหกสิบสามตารางวา ที่นา พัฒนาเป็นที่นานะครับปัจจุบันนี้ซึ่งเราก็สามารถที่จะพัฒนาเป็นที่พักอาศัยได้เช่นกันนะฮะ เป็นรีสอร์ทเป็นโฮมสเตย์นะฮะพวกนี้ได้หมด แล้วก็เป็น แลนด์มาร์คของนักปั่นนะครับโซนนี้นักปั่นนี่เยอะนะฮะปั่นขึ้นเขาใหญ่นะฮะ ปั่นจักรยานเสือภูเขาขึ้นเขาใหญ่นะฮะตรงนี้ถ้าเราทำแลนด์มาร์คดีๆนะฮะเป็นซุ้มกาแฟแบบ สไตล์คลาสสิกสไตล์โบราณนะครับ ผมว่า มี เพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่ชอบปั่นหรือว่าชอบ เที่ยวธรรมชาตินะฮะก็ จะแวะมา บริการใช้บริการท่านแน่นอนนะตรงนี้ นี่ที่เรามองเห็นเป็นเงาๆอยู่นู่นคือเขานะฮะตรงนี้ อยู่ใกล้ๆนะฮะที่มองเห็นใกล้ๆแต่ว่าไกลประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะฮะตรงนี้ นะ ครับหลักหมุด หลักหมุดชัดเจนนะฮะ ธาราส่งโฉนดให้ไม่ต้องกังวลว่าไม่มีทางนะครับตอนนี้เราทำการสอบเขตใหม่เรียบร้อย รถเข้าถึงนะฮะรถเข้าถึง รถเก๋งรถปิกอัพรถ โฟร์วิวเข้าถึงหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นลักษณะแปลงข้างเคียงนะ แปลงข้างเคียง แปลงนี้พิกัดมาไม่ถึงที่นะครับต้อง location เนี่ยพามาไม่ถึงนะ ถ้าท่านใดต้องการเข้าชมโทรหาธารานะฮะ ธาราพาเข้าชม นะครับแนวเขต นี่ แล้วก็ตรงไปตามคันนาตรงนี้นะฮะ นะครับตามคันนาตรงนี้เลย ซึ่งตอนนี้น้ำเขาจะเก็บน้ำไว้ใส่ข้าวอยู่นะฮะ ซึ่งเดินไม่ได้ตรงนี้แค่ประมาณสิบเมตรเดินไม่ได้แล้วก็หญ้าท่วมสูงด้วยนะครับตามคันนาฝั่งขวามือฝั่งซ้ายมือนะขออภัยฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้ทั้งแถบนะฮะเนื้อที่หกไร่หนึ่งงาน กับ หกสิบสามตารางวา อันนี้เป็นหลักหลักศูนย์กลางนะฮะ นี่ ตรงนี้ เรามาดูด้านนี้บ้างนะ เนี่ยครับทางเข้าออกสะดวก เข้าออกได้นะฮะ ยังไม่มีงบ เทลูกเทคอนกรีตนะฮะตอนนี้ต้อง ต้องรออีกนะครับต้องมีชุมชนมีบ้านอยู่ถึงเขาถึงจะทำให้แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับต้องไปสอบถามทางอบต.อีกทีหนึ่ง นะฮะ เนี่ยครับอยู่ใกล้ๆถนนตรงนี้เองนะฮะ ถนนลาดยางเส้นสามศูนย์เจ็ดเจ็ด มีบ้านเรือนอยู่ ตามลายทางนะฮะตรงนี้ใกล้ๆเองนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะมองเห็นเขาเนี่ย ตรงนี้น่าจะเขาอีโต้นะครับ เขาอีโต้ ไฟฟ้าน้ำประปาก็น่าจะห่างประมาณสามร้อยไม่ประมาณนะประมาณสามร้อยเมตรนะฮะประมาณ ประมาณประมาณสามร้อยเมตรนะ ประมาณเอาดีกว่านะครับ <laughs> ก็ บรรยากาศดีนะฮะตรงนี้ ทำที่พักอาศัยได้ทำรีสอร์ทโฮมสเตย์ แลนด์มาร์ค ปักหมุดแหล่ง พักผ่อนหย่อนใจนะฮะตรงนี้กางเต็นท์ก็ยังได้นะ ถ้าปลายฝนต้นหนาวเนี่ยตรงนี้นะครับ ถมขึ้นนะฮะขุดบ่อแล้วก็ทำเป็นโคกหนองนาถมขึ้นนะฮะเพื่อที่ให้มี ดินถมเพื่อที่จะปลูกสร้างนะฮะ ก็ได้นะครับตรงนี้เนื้อที่ตั้งหกไร่หนึ่งงานหกสิบสามตารางวา แปลงนี้ก็เจรจาต่อรองได้กับเจ้าของโดยตรงนะฮะ ธาราสังหาปราจีนนะครับเป็น ผู้นำเสนอนะฮะถ่ายทำสภาพแวดล้อมไปฝากกับท่าน นะฮะก่อนที่จะตัดสินใจชมก็ ดูโฉนดโฉนดก็เป็นลักษณะถุงเงินนะเดี๋ยวธาราส่งให้นะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจแปลงราคานี้หายากแล้วนะฮะ โซนตำบล เนินหอม อำเภอ เมืองจังหวัดปราจีนเนี่ยฮะหายากแล้วนะฮะราคานี้ ส่วนมากก็จะเจ็ดแปดแสนหกแสนล้านล้านอัพนะฮะ เดินไปดูท้ายแปลงไม่ได้นะฮะเพราะว่าน้ำขึ้นน้ำ ที่นาเนี่ยสูงนะฮะ ก็ธาราก็ พาชมเฉพาะตรงข้างหน้าแปลง <laughs> ตรงนี้ไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าเดินไปไม่ได้จริงๆนะฮะตรงนี้ ครับสำหรับท่านใดสนใจแปลงนี้นะฮะติดต่อธาราสังหาปราจีน ที่เบอร์โทร ได้ยินเสียงปลากระโดดน้ำ <laughs> นี่บรรยากาศธรรมชาติที่สุดแล้วนะฮะยิ่งโดยเฉพาะยามค่ำคืนนี่ เรามาสูดเอาโอโซนบรรยากาศบริสุทธิ์นะฮะก่อนที่จะไป ประกอบธุรกิจหรือว่าดำเนินกิจการ ทำงานนะฮะ เอาบริการสุดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ผ่อนคลายให้เต็มที่ตรงนี้ธารามั่นใจว่า ท่านจะได้ ไอเดียใหม่ๆแล้วก็สมองโปร่งนะฮะ ดีที่สุดนะครับธรรมชาตินะฮะตรงนี้ ครับติดต่อธาราที่เบอร์โทรศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด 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 ห้า หกนะฮะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง ตองแปด ห้า หกนะฮะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สามตัวต่อด้วยห้า หกนะครับธาราอสังหาปราจีนยินดีที่จะพาเข้าชมพื้นที่จริงนะฮะ นะครับรังนก เนี่ยคลาสสิกมากตรงนี้ เต็มไปหมดเลยนะฮะ นก นกกระจิบนกกระจอกพวกนี้นะฮะ ทำรังได้สวยงามมากมีความพยายามสูงนะ วันนี้นะครับธาราสหปราจีนพาเข้าชมแปลง หกไร่หนึ่งงานหกสิบสามตารางวาไว้เพียงเท่านี้นะฮะ วันนี้ธาราสหปราจีนขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง มีลูกค้ามากมายมาอุดหนุนสินค้าของท่านทั้งภายในและก็ต่างประเทศด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ประกอบ ที่ทำงานด้าน เอกชนนะก็ขอให้ธุรกิจของท่าน หน้าที่การงานของท่านเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องมีโบนัส เยอะๆนะครับ แล้วก็พี่ๆที่รับราชการก็ขอให้ตำแหน่ง ขึ้นขึ้นหลายขั้นนะฮะเป็นที่รักของนายนะฮะวันนี้นั้นธาราสหปราจีนขอขอบพระคุณครับ ธาราขอเพิ่มเติมทางเข้าให้กับ ทุกท่านได้ชมนะฮะตรงนี้สภาพทางเข้าเป็นทางลูกรังแบบนี้ นะไม่ได้ถ่ายตอนเข้าไปนะฮะก็เลย ถ่ายให้ตอนออกนะนี่ สามร้อยเมตรนะฮะเข้าไป นะครับลักษณะแบบนี้เลย